สวัสดีครับ วันนี้จะพาเดินชม โป๊ยเซียน ไซส์ใหญ่ๆนะครับต้น ใหญ่ๆสูงๆ สัก 3-4 ต้นนะครับ สำหรับต้นนี้ ชื่อสายพันธุ์คือ นครไทยครับ นครไทยเป็น ไม้ชมพู แต้มเขียวนิดๆนะครับ บางดอกก็จะมีเป็น ลายนะครับมีลายนิดนึง ดูขยายขึ้นต้นใหญ่ๆนครไทยนะครับ ดูเผินๆก็ คล้ายโสมศิริพรเนาะ ลักษณะดอกคล้ายๆโสมศิริพรแต่ว่า โสมศิริพรน่าจะ สีดอกสดใสกว่า นะครับมีแต้มเขียวด้วยนิดนึงนะครับนครชัย ดูต้นข้างๆที่ตัวนี้ ดอกซ้อนด้วยน่าจะเป็นเงินเต็มบ้านนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเงินเต็มบ้าน เงินเต็มบ้านดอกซ้อนนะครับออกส้มนะครับ หวีดอกออกส้มนิดนึง เงินเต็มบ้าน ดอกซ้อนสวยเลย 2-3 ชั้นเลยนะครับซ้อนดอกซ้อน ตัวนี้เป็นไม้ใหม่นะครับ ทีแรกผมนึกว่าเงินเต็มบ้านนะครับตัวนี้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ดอกคล้ายกันมากครับ ดอกคล้ายกันมากแต่ตัวนี้ดอกจะไม่ซ้อนนะครับเป็นไม้ใหม่นะครับเป็นลูกไม้เป็นไม้ใหม่ยังไม่ได้ทำจำนวนนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อด้วยนะครับเป็นไม้ใหม่ ดอกก็ออกจากเหลืองเหลืองส้มๆนิดนึงคล้ายๆเงินเต็มบ้านแต่ไม่ใช่เงินเต็มบ้านนะครับทีแรกผมนึกว่าเงินเต็มบ้านแล้วก็ตั้ง กระถางตั้งติดกันด้วย ยังไม่ได้ทำจำนวนยังไม่ทำกิ่งนะครับ ยังไม่ได้ตั้งชื่อฟอร์มดอกสวยนะครับดอกกระชับรอบคอเลยดูสิครับ เป็นเหลืองออกส้มนะครับดอกไม่ซ้อนนะครับแต่เงินเต็มบ้านดอกจะซ้อนเนาะ มาดูตัวนี้โอ้โหตัวนี้ดอก แน่นกระชับมาก ตัวนี้เป็นแปดเซียนนะครับ ชื่อน้องเขาคือแปดเซียนนำโชค แดงแดงแต้มเขียวแดงมีคลิปสีเขียวด้วย แดงจะไม่เข้มเท่าไหร่แดงจะ อมชมพูนิดนึงนะครับ โอ้แปดเซียน ดอกกระชับ ตัวนี้ขนาดไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ ดูนะครับ เขาก็จะสูงขึ้นมาเรื่อยๆสูงขึ้นมาเรื่อยๆครับน่าจะประมาณ3 ปีครับต้นนี้3 ปี สูงขึ้นมาเรื่อยๆจากตรงนี้มีดอกแล้วก็ดอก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 สูงมาเรื่อยๆสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ3 ปีครับตัวนี้ ดูครับเป็นคอนโดเลย เป็นคอนโดเลย แปดเซียนนำโชคนะครับ ไม้ฟอร์มใหญ่ครับตัวนี้ สวยนะครับ ตัวนี้มีกิ่งชำแล้วนะครับที่สวน มีกิ่งชำจัดจำหน่ายอยู่นะครับ ตอนนี้กิ่งชำจะ ขายในราคากิ่งละถ้าราคาปลีกก็30 บาทนะครับต่อต้นนะครับชำ ติดรากแล้วนะครับ ส่งให้ทั้งกระถางเลยครับชำในกระถาง2 นิ้วนะครับ แปดเซียนสนใจกิ่งชำก็ติดต่อ มาทางเพจได้นะครับหรือทางไลน์ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไลน์กับเบอร์ ที่อยู่เพจ ของสวนให้นะครับ มีประมาณ 30-40 สายพันธุ์นะครับตอนนี้นะครับ ที่สวนเราทำกิ่งชำจัดจำหน่ายนะครับในราคา เป็นกันเองนะครับ30 บาทต่อต้นนะครับ ตัวนี้สวยเนาะน่าจะทำจำนวนได้แล้วนะครับเป็นลูกไม้ สีดอกสวย เหลืองอมส้มเหลืองออกส้ม นี่เงินเต็มบ้าน เงินเต็มบ้านถ้าฟอร์มเขาสวยนะโอ้ยดอกสวยมากเลยนะครับ แต่ตัวนี้รู้สึกว่ายังไม่เท่าไหร่นะครับฟอร์มยังไม่ออกเท่าไหร่ อันนี้นครชัย นครชัย ดูน้องมดครับ น้องมดนี่ไม่ดีนะครับถ้ามาเราจะนำพวก เพลี้ยมานะครับเพลี้ยแป้งเพลี้ยอะไรมากิน น้ำเลี้ยงที่ดอกแล้วทำให้ดอกหยิกได้นะครับ ถ้าเจอมดก็ควร หาวิธีกำจัดนะครับโดยเร่งด่วนเลย โอเคครับคลิปนี้เดี๋ยว มาให้ชม4 ต้นก็พอนะครับ เดี๋ยวมีสวยๆอีกเดี๋ยวมาลงให้ใหม่เรื่อยๆนะครับ